สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์ วิถีชีวิตบ้านๆ หาอยู่หากินในต่างแดน เมียฝรั่งในนอร์เวย์เด้อจ้ะ คอนเซปต์ของย่าดาว วิถีชีวิตบ้านๆ หาอยู่หากินในต่างแดน เมียฝรั่ง ชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดน วันนี้ก็จะพามาเที่ยว ดูบ้านเมืองเขาจะนอกเมือง นี่คือนอกเมือง นี่เขตอะไร เลิกวิกอะไรก็พูดผิดไม่ทีทุกทีเลย นี่คือมาออกมานอก แต่นี่คือขากลับ ย่าดาวไปทางนู้นมาแล้ว ไปทางพาไปดูไอ้สวน เขาเรียกอะไรนะ โรงงาน โรงงานแล้ว หม่องหยุดกินข้าวนั่นแหละ นี่ก็จะเป็น วิวทิวทัศน์ พี่น้องดูวิวทิวทัศน์จ้ะ สวยสวย วิวสวยมาก เก็บมาฝากจ้า จากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์ ขับมาชั่วโมงครึ่ง มาเรื่อยๆ มา นี่มาเป็นถึงสุดทางตันแล้วนี่ นี่คือทางตันแล้ว สุดแล้ว สุดได้แค่นี้ ตะวันก็ส่องหน้า นี่แหละจ้ะ มาพี่น้องดู เก็บมาฝากกันเด้อ ตะวันส่องตาเนาะทางนี้ จ้ะ สวยมาก อากาศตอนนี้เวลากับจะ 5 โมงเย็นแล้วจ้ะ ภูเขาสูงเสียดฟ้า เวทฟ้า
Ja.
ฮัลโหล นี่คือบรรยากาศจ้ะพี่น้อง ย่าดาวเอามาฝากจากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์ วิถีชีวิตบ้านๆ หาอยู่หากินในต่างแดน เห็นวิวทิวทัศน์สวยก็เลยเก็บมาฝากกัน มันตามชนบทพี่น้องก็จะประมาณนี้แหละ หิมะก็ละลายก็ลื่นเละตุ้มเป๊ะจ้ะ ขับก็ต้องระวัง อันตรายมาก ไม่เห็นหลุมลึกหลุมอะไรจ้ะ รถแทกน้ำที่ก็โอ้โห ส่องตาย่าดาว น้องเอ้ย บรรยากาศเด้อจ้ะ ดูตรงเอเทเนอร์วูฟอสวัต โอ้ หาฟาบริก นี่คือโรงงานก้อนหิน เรือเขาจะมารับเอาตรงนี้เนาะจ้ะ นี่ ท่าเรือ
Stein.
Båt kommer in til sten, ikke sant? ท่าเรือสำหรับเรือที่มารับเอาหินก้อนกรวดก้อนทรายอะไรนะจ๊ะ นี่ทรายเขา หินเขาไม่ใช่ทราย อุ๊ย พูดผิดขอโทษจ้ะ นี่คือว่านี่เขามีไอ้นี่ตักใส่แล้วก็เลื่อนลงมาใส่เรือ แต่วันนี้ย่าดาวมาก็พัดไม่ได้เห็นเรือเนาะจ้ะเนาะ จากโรงงานเป็นนี่แหละ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นโรงงานน้ำมันตับปลาพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ โรงงานเป็นโรงงานสกัด โอ้ นกเต็มบนต้นไม้เลยพี่น้องเห็นไหม นี่จ้ะ นี่กาดิเนี่ย กาเยอะจ้ะ เต็มนกแถวนี้ นี่จ้ะ นี่คือโรงงานจ้ะ โรงงานสกัดน้ำมันตับปลา น้ำมันปลาอะไรน่ะ ทำไอโอเมก้า 3 ก็สั่นกันนะ โรงงานน้ำมันตับปลาที่ว่านั่นน่ะจ้ะพี่น้อง อยู่เริกวิกเนาะ
Gjøvik, Gjøvik.
เยอวิก อยู่เยอวิกจ้ะ เนี่ยเป็นโรงงาน เป็นน้ำมันกัด โรงงานสกัดน้ำมันปลา น้ำมันตับปลาอะไรเนาะ เรียกไม่ถูกดอกเด้อจ้ะ ก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะเอาเด้อ ปนๆ เอาเด้อพี่น้อง ย่าดาวก็เรียกให้ครบไม่ถูกจ้ะ เป็นโรงงานสกัดน้ำมันปลา เราเรียกน้ำมันตับปลาอะไรนี่แหละ
Hus der.
Hus for person jobb มั้ง
Ser ut som det.
For person bo, for tjene og bo.
Tror jeg, ja.
นี่จ้ะพี่น้อง ตอนนี้คุณปู่วัดบ้านเขามันแปลกๆ จ้ะ ก็บ้านคนงานเนาะจ้ะเนาะ นี่นะจ้ะบรรยากาศนอกเมือง อะไร เริกวิท เริกอะไร เอียน
Gjøvik.
เยอวิก <laughs> เรื่องทุกทีเนาะ คนเฒ่าเนาะพี่น้อง เฮียจ้ะ พากันนั่งรถเล่นกัน นั่งขับมาก็เลยมาเห็น ก็เลยย่าก็มารถ แต่ก็อยากพี่น้องให้ดู แต่ก็อยากให้พี่น้องลูกหลานได้เห็นเนาะ จะมาเที่ยวแล้ว ว่าโรงงานน้ำมันตับปลาเป็นไง บรรยากาศบ้านนอก ไอ้เขตนอก ไอ้ตัวเมืองทรุมเซอเป็นไง ขับออกมาไกลมาทางก่อนจะถึงวอลเลน แล้วก็แยก ก่อนที่ไปจากทรุมเซอมาจะมาวอลเลน แล้วก็มาแยกก่อนถึงวอลเลน ก็เข้ามานี่ เริกวิก เอาเอีย หัวสมองไม่กล้าจำเลยพี่น้องเอ้ย ไปดูหน้าดีกว่าน้องเราจ้ะเนาะ สวยเนาะจ้ะเนาะ วิวทิวทัศน์ บรรยากาศนอกเมือง โอ้ แต่ขับรถมาไกลๆ แต่มันก็คุ้มจ้ะ ไปรถออกมานั่งเที่ยวลมชมวิวดูเล่นกัน นั่นคือฝั่งทางนู้นเด้อจ้ะ อีกคนละฝั่งทะเล เป็นไอ้หิน เห็นอัน ไปดูฝั่งนู้นจ้ะ ก็น่าเสียวเหมือนกันแล้วเนาะ เวลาหินไหลลงเนาะจ้ะเนาะ ฝั่งนู้นจ้ะ นี่ขากลับทางนี้ นี่พี่น้อง ประมาณนี้แหละจ้ะ คือบรรยากาศ ขากลับบ้านย่าดาแล้ว วันนี้ก็จะพามาเที่ยว ดูบ้านเมืองเขาจากนอกเมือง นี่คือนอกเมือง นี่เขตอะไร เลิกวิกอะไรก็พูดผิดไม่ทีทุกทีเลย นี่คือมาออกมานอก แต่นี่คือขากลับ ย่าดาวไปทางนู้นมาแล้ว ไปทางพาไปดูไอ้สวน เรียกอะไรนะ โรงงานแล้ว หม่องหยุดกินข้าวนั่นแหละ นี่ก็จะเป็นคลิปที่สองจ้ะ ให้พี่น้องดูว่ามันสวยงาม ความสวยงามนะ ตอนนี้เรามาจอดอยู่ ขับมาได้จัก 5 นาทีนะจ้ะนี่ หลังจากกินข้าวแล้ว นี่เราก็จะมาเห็นมันวิวมันสวย คุณปู่อยากดู ย่าก็เลยมาเก็บภาพสวยๆให้พี่น้องดูจ้ะ นี่คือบรรยากาศก็สวยเนาะ นี่ที่ทางเราผ่านมาเมื่อกี้จ้ะ นี่เราไปตรงนี้เมื่อกี้ ที่เรามาจากตรงนั้นจ้ะ ที่เรามา อันนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปทางนี้จ้ะ นี่ อันนี้เราก็จะมุ่งหน้ากลับไปทางนี้ นี่ <laughs> ที่ไม่ถูก ทางนี้จ้ะ เห็น ไปจ้ะ ไป หยุดไปเรื่อยๆ ตรงไหนสวยก็จะหยุดให้ดูเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศ อันนี้ก็แดดออก เดี๋ยวก็แดดออก เดี๋ยวก็บด แต่วิวสวย ยอมรับว่าสวยโล่ง สวยมากวิว สวยแบบเห็นภูเขาสูงกัน หมู่บ้านเขาก็อยู่ต่ำๆ ลำไหลเขาตามไอ้แม่น้ำ ตามทะเล มันลมไม่แรงเหมือนในทรุมเซอดอกจ้ะ แต่ภูเขาสูงเวินเงื่อนเลย นี่แหละจ้ะ คือบรรยากาศ สวยไหม สวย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 พี่น้องเอ้ย แดดก็ส่องเด้อจ้ะ ตอนนี้หนาวหนาวเบิ่งแหละ แต่ว่าก็ลงมาแป๊บเดียว ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวก็ได้จ้ะ แต่ก็เย็นๆ ที่ทางเรามาตอนนี้ ทางเรามาจากไอ้บ่อนโรงงานทำน้ำมันปลาน่ะ จ้ะ ไป หนาวขึ้นรถเถอะ ให้ดูทางมาราธอนพี่น้อง ทางนี่เป็นหลุมเป็นบ่อ ทางชนบทอย่างเงี้ยเนาะจ้ะเนาะ เมื่อกี้มันถ่ายไม่ทัน ไอ้บนไอ้ขึ้นเนินลงงอเมื่อกี้น่ะ โอ้ หัวปักหัวปั๊มเลยพี่น้อง คอหักคอหอย โยกเยก นี่จ้ะบรรยากาศตอนเย็นตรงนี้ จ้ะ ดวงตะวันนี่ คือบรรยากาศเขาสูงฝั่งนู้น นี่จ้ะ เขาสูงเสียดฟ้าคือกัน เสียงรถดังๆกันนี่ เสียงรถแทกน้ำด้วยจ้ะ น้ำไอ้หิมะละลาย ก็แทกน้ำ พอหิมะละลายก็ละลายลงมา ทีนี้มันก็แทกน้ำเนาะจ้ะเนาะ มันก็ปืดปืด เสียงดัง ทำให้เสียงดัง นี่แหละจ้ะทาง นี่จ้ะ ดูเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ลื่นอย่างนี้เลย อันตรายก็เป็นหลุมเป็นบ่อ มันเพราะว่าช่วงหิมะละลายแล้วจ้ะ นี่ก็บ้านคนนานๆ ทีเห็น ทีละสี่ห้าหลัง เป็นเขตนอกจริงๆ นะจ๊ะ แบบวิวทิวทัศน์ธรรมชาติเลยแหละ ลึก ส่วนมากที่อยู่แถวนี้ก็มีแต่คนเฒ่าเลยพี่น้อง คนที่ว่า คนดั้งคนเดิม วัยรุ่นเขาก็ออกไปทำงานนอกเมืองหมดแล้ว นิสัยดีด้วย บางงกทักทายด้วย บ้านก็มีแต่หลังใหญ่ๆ นอกเมืองเนาะ ดูน่ะ จะรถแทกน้ำได้ยินไหมจ๊ะ วึมวึมอยู่ วิวสวยเนาะพี่น้องเนาะ สวยมากๆ จ้ะ วิวทิวทัศน์ ดวงอาทิตย์ส่องตา บรรยากาศจากเขาหลายลูกหลายอันก็ซับซ้อนกันไปทั่วเลย รถกระแทกกระทำไปทั่วเนาะพี่น้อง โชเฟอร์ ฮัลโหล เวทฟ้า โชเฟอร์ รถก็นานๆ เจอคันหนึ่งจ้ะ ผู้คนก็คือกันมาโบกมือแล้วไม่เห็น อันกลางทีน <laughs> ชีวิตตอนปลาย บั้นปลายชีวิตพี่น้องเฒ่าแล้วก็อยู่กันอย่างนี้แหละ ดีกันดึงเดี๋ยวก็รบกัน <laughs> ขัดข้อกันแล้ว แต่ก็ห่วงกัน ลูกเขาก็ใหญ่แล้ว หลานเขาก็โตแล้ว ก็อยู่เนี่ย รอเลิกกัน รอหลานเลิกเรียนมาแล้ว พอพ่อเขากลับมาอยู่กับลูกเขาแล้ว เราก็ออกเที่ยวได้ สองปู่ย่า ได้เวลาว่าง <laughs> คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะพี่น้อง เดี๋ยวย่าดาวจะถ่ายระหว่างทางให้อีกเด้อจ้ะ ดูบรรยากาศที่พามาเที่ยวเนาะ ขามาย่าดาวไปถ่าย แต่ตอนนี้มีแรงขึ้น เขตมันสวยมันงามที่ถ่ายให้พี่น้องดู แค่นี้จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ รถก็จะวิ่งตามไหล่เขา ไหล่ริมทะเลลอยๆ ไปเรื่อยๆ อย่างนี้เด้อจ้ะ บ้านเมืองเขา สูงเฉียดฟ้าแม้ภูเขาก็จะสูงไปนู่น เห็นไหม มันที่แยกชั้นกันนี่ดอกจ้ะ สังเกตดู